อ่าสวัสดีค่ะ นี้จะไปไหนกันคะ
ไปไอ้ใจข้าวสาค่ะ
ไปยายข้าวสากค่ะ
ยายข้าวสากนะคะ เราจะไปติดตามชมกันนะคะ ว่าในการย้ายข้าวสากจากที่วัดมาแล้วนะคะ
ยายข้าวสาก
เราก็จะมาพื้นที่นาเรานะคะ ก็จะให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ค่ะก็จะย้ายเป็นย้ายกี่จุดนะคะ
ยายมีกี่จุดอ่ะมีมีกี่อัน
ย้ายกี่จุดคะนาน้อย
สี่จุด
ย้ายสี่จุดนะคะ ก็จะ
เอ้ยสามสาม
สามจุดนะคะ ก็นี่นะคะก็ก็
สามหรือสอง
สอง
จะจะเป็นห่อข้าวนะคะ
โอ้ยน้ำเนี่ยนี่นี่มานี่
ค่ะก็บุญข้าวสากของเรานะคะ อันนี้ก็
เวลามันก็ขวบต้น
บรรยากาศบ้าน ชมทุ่งนะคะ ชมทุ่งก็จะมีบ้านอยู่กลางสระนะคะ น้ำก็
แม่แม่นี่มันจะที่อะไร
เริ่มที่จะเต็มนะคะตรงนี้ ค่ะ อันนี้ก็คือพื้นที่ หลังบ้านนะคะ
ที่กติปุกไปทางหุ่นตัวเนาะแม่นบ่
หลังบ้านก็จะมี
กติปุ้งหุ่นนะ
อ่า นะคะ ก็จะมีป่าอ้อยนะคะไร่อ้อยนะคะ แต่ปกติแล้วก่อนหน้านั้นก็จะเป็นนาข้าวนะคะ แล้วก็แปรพื้นที่มาเป็นไร่อ้อยนะคะ เพราะว่าในการทำข้าวก็
เขาไปเอาเข่าพุ่นน่ะ เออ
เยอะนิดหน่อยแต่ว่าก็
เอาเข่าเขาจะไปได้ เออเข่ามันจะดี
กินไม่ทันนะคะ กินไม่ทันก็เลยแปรผันพื้นที่นาเป็นพื้นที่ไร่อ้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวน
อืม
สวนกล้วยนะคะ
มัน
สวนกล้วย
ก็คือว่าเนาะ แต่ว่ามันแข็งว่าน่ะเนาะ
อันอันนี้มะนาวหรือส้มโอคะ
ส้มโอ
ส้มโออันนี้ต้นส้มโอนะคะเป็นสวน
ส้มโอจ้ะส้มโอเนี่ย
ก็จะมีฝรั่งอยู่ข้างข้างใน
เออต้นไอ้
มีมะขามนะคะมะขาม
มะขามอะไร
อ่าเป็นสวนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ของบรรพบุรุษนะคะ ก็จะเป็นของตาสมจิตศรีลาธรนะคะ ตอนนี้ตาก็อายุเท่าไหร่แล้วคะแม่
เจ็ดสิบหก
เท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกตาก็อายุเจ็ดสิบหกแล้วยายเบยศรีลาธรอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ก็ลูกคนโตนะคะ ลูกของตากับยายนะคะ ก็จะมีหกคนนะคะ ลูกคนโตก็อายุ
เอาห้าห้าคือของลุงอ่ะ
ห้าสิบสามนะคะห้าสิบสามนะคะ
เออ แม่ห้าหนึ่ง
ค่ะ แล้วอ่าคุณแม่หันมาค่ะ อันนี้ลูกคนที่สองนะคะ ชื่ออะไรคะ
แม่ หนูพิมพ์ศิลาธรจ้า
อายุเท่าไหร่คะ
ห้าหนึ่งค่ะ
ห้าสิบเอ็ดนะคะ อันนี้คือ คือคนอายุห้าสิบเอ็ดเท่ากับอายุ
โอ้ยขามเลย
หกสิบกว่าเลยนะคะ
อะไรอะไรจะหน้าจะหน้ากันมา
อ่า นะคะ นี้พาชมสวนนะคะ พาชมสวนไปในตัวเลยนะคะ เราจะมาย้ายข้าวสากนะคะ อ่าน้าน้อยหันมาค่ะ อ่าน้าน้อยเป็นบุตรคนที่เท่าไหร่คะ
เป็นคนที่สาไอเป็นคนที่สี
ที่ ที่
คนที่
่
สี่
สี่นะคะอายุเท่าไหร่คะ
อ่า สี่สิบหก
สี่สิบหกแล้วนะคะ
อ่า
โอ้ลงขีดตมอ่ะ ค่ะ อ่ะทำพิธี
ลง
ไป
ในการย้าย
ไป
นี่ละนี่
ตรงนี้
เออ
อันนี้นี่
แหละค่ะ
เอาเนาะ
เอาไป
อ่ะ
เอางามๆนี่ก็บ่
เอานี่ละ
ออกสื่อนะเนี่ย
น้ำละ
ออกสื่อนะเนี่ย
เอางามๆ
อ่ะไป
อ่ะตรง
นี่นู่นนู่น
สวยๆ
นี้
ไปนู่น
นี่ก็บ่
ตรงนู้นนะคะ
อืม นั่นแหละเปิดเลย
ส่งเสียงดังๆด้วยนะคะ
โอ้ย
เออเสียงดังๆเลย
เออ
โอ้ย
อ่าอันนี้เป็นพิธี ในการยาย
เปิดออกให้หมดเลยนะ
เดี๋ยวเด้อจะเฝ้าเด้อ
ยายเข้าสาก
ยาย ยายข้าวสากนะคะที่ท้องนานะคะ
มันชาเนียนทอง
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
นี่ก็
ที่จะทางเอ้ยมากิน
ดีตา
ไม่
นี่
แหกเอ้ยมากินมาอยากน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
อยากเด้อ น้ำลูกน้ำหลาน
อันนี้ก็จะเป็นห่อข้าวนะคะให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผีตาแหก
เด้อ
ตาแหก
นะคะผีตาแหก ค่ะ
น้ำน้ำลูกน้ำหลานเด้
มาเด้อค่ะ
อ
เขางามนี่เด้
มาเด้อมาเด้อค่ะ
เออเขา
อ
สาธุ
น้ำให้
เขาให้เขางามเลย
ค่ะอันนี้
เนี่ย
อันนี้จะเป็นนาข้าวนะคะ
ไอ้แม่เรียกไปยายบัดนี้
อ่าเขียวขจีเลยนะคะนาเขียวขจี
มือหุมกัน
อ่ะ เราก็มาตรงตรงนี้ไม่ได้เหรอไอไอนาอ้อยเนี่ย
เออมาได้ เออเออไปเมืองป่าอันพักดิ ถึงไหน
อันนี้ตอนสมัยเด็กๆนะคะตื่นเช้ามาก็นะคะยายก็จะมองมองจากบ้านตรงนู้นนะคะ
ถึงบ่ โอ้มันท่วมแล้วก็นี่นะ โอ้ยเนาะไปยังไงคะนี่
ฝั่งทางนู้นเลยนะคะ ยายก็จะมองมาจากในบ้านนะคะบอกว่าตักตักมึงไป
นี่แต่พ่อเขาอัน เขาพ่อเขาถมหน้าเขาเห็ด
เก็บดอกแคทำไมขาวเพลินเวิร์นเลยอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้คือต้นดอกแคนะคะดอกแคตอนสมัยก่อนดอกแคเขาเรียกว่าดอกแคอะไรคะ
โอเคป้า
ดอกแคป่านะคะ นี่ต้นดอกแคตั้งแต่อันนี้อายุน่าจะประมาณ อุตตาก็สามสามสิบกว่าแล้วนะคะก็
ปลาไผ่อะนะ
ก็ประมาณอายุได้ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีได้แล้ว
เออเออประมาณ
ต้นนี้นะคะ ประมาณห้าสิบปีได้นะคะต้นนี้ ย่ามหน่อยๆเนาะตักตังมึงไปเก็บแม่ดอกแคเต็มมา เต็มอยู่พุ่นนา
เอาอันนั้นมันอะไรไอ้ยังน่ะปลาไผ่น่ะอะไรบ่เออจังซี่เด้ยังเป็นไผ่หน้าแท้เออนี่ล่ะงามโอ้ย
ตื่นเช้ามานะคะ อืมอันนี้นะคะ อย่าดึงข้างหลังนะคะ
เออ
อันนี้จะไปติดตามชมในที่ช่อง YouTube ครูตั๊กปริยากรชาแนลนะคะ
กินไม่อยากเด้
หมดหมดจุดยัง
อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
เบิดแล้วสองอัน
เอ้ยสีสีตาแหกเอ้ยมากินไม่อยากเอ้ย
กินไม่ยาก
ก็จะมีอ่าบุหรี่นะคะ หมากใช่ไหมคะ
โอ
อืม้หมากปู
หมากพลูนะคะแล้วก็จะเป็นอ่าข้าวนะคะ
ปูนอะไรนะเออี
ก็จะม อ่า อาหารคาวหวานนะคะก็จะ
อืม อันนั้นนะ
อ่าได้ให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะคะผีตาแหกนะคะ
มากินไม่อยากเด้อเจ้าที่เจ้าเขาเจ้า
ต้นน้ำเนาะ
ค่ะ
ป่าเอ้ยเจ้าที่เจ้าหน้าเอ้ยตีตาแหกเอ้ยมากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อมา
ก็ให้
โอ้ย
มาเลี้ยงแล้วให้เขางามๆเด้อ
จ้า
งามงามได้กินได้ยาก
จ้า
ได้กินได้อยากกันเด้อ
นี่นะคะ
เอออันนี้งามกว่านั่นเนาะ
ส่วนข้าวนะคะ
เอออันนี้มันคือว่าปันไหนอันนี้มันคือไข่อยู่
นี่ข้าว นี่นะคะข้าว อ่าทำไมตาไม่มาใส่อะไรนะใส่
โอ้ยเราใส่อยู่
มา
อืมเราใส่อยู่
อันนี้ก็ฝนตกนะคะนะน้ำก็จะเยอะหน่อยนะคะ
พี่พี่พี่ว่าว่าพี่ยังเห็นนี่
นี่นะคะ
นี่น้ำ
อันนี้ดาราจำเป็นนะคะนี่ดาราจำเป็นทั้งสองท่านเลยนะคะ
นี่น้ำนะ
ค่ะป่ะ
นี่
พอเสร็จพิธีในการที่
โอ้ยมีแห้งอยากกลับหัวบ้านอยู่แห้ง
อ่า บุญข้าวสากเรานะคะก็จะไปที่วัดกลับมาแล้วนะคะแล้วก็มา
ขึ้นบ่อยู่
อ่าเลี้ยงกับ เจ้าที่นะคะ ที่ทางจะอ่าเลี้ยงกับนานะคะ
มึงดู มันเป็นนั่นมันเป็นน้ำขึ้นแล้วมันก็เลย
นี่อันนี้อ้อยอ้อยนะคะโห
หากมันออกเนาะ
อ้อยนี้ได้ประมาณกี่เดือนนะคะอ้อย
โอ้ แต่ว่าจะเขียนแล้วจะสีแล้ว เอาเอา
ไม่ใช่คือต้นต้นประมาณนี้ค่ะ
ได้
ประมาณ
ได้ปี
ได้ปี ระวังติดลมนะคะติดลม
ขึ้นเลย
อันนี้ด้านข้างทางนะคะข้างทางคือเขาจะเรียกว่าคันแทนานะคะจะปลูกไปด้วยต้นอะไรคะ
ข้าง ต้นสัก
ต้นสักนะคะ
ต้นสัก
คุณตาก็ไม่รู้นะคะว่าอันนี้มันคือต้นอะไรโอ้
ต้นสักไอ้นี่ไอ้
คุณแม่บอกว่าต้นสักนะคะต้นสัก อันนี้เราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะบ้านเราจะอยู่ข้างหน้าถนนเลยนะคะแต่ว่าสวนของเราไร่นาของเราจะอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ สวยที่สุดในบรรดา หมู่บ้านนี้นะคะพื้นที่บ้านจะอยู่ข้างหน้าพื้นที่นาจะอยู่ข้างหลังบ้านเลยนะคะคือปกติแล้ว บางคนเขาอาจจะมีบ้านอยู่ส่วนหนึ่งนาก็จะไปอีกส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าของเรานี่คือติดกันเลยนะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบ บ้านสวน
ได้ฉีดยาป่ะนี่
เลยนะคะ เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปกินกับส้มตำ
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
กระถิน
เออเขาเรียกไม่เขาไม่ใช่ว่าผักเกษตรป่ะคะ
เรียกกระถิน กระถินสองสามรอบ
อืม นะคะ อันนี้ให้ชมไปแล้ว แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นอะไรนะคะ เป็น มะม่วง ไหม สวนมะม่วง ใช่ค่ะสวนมะม่วง นี่ก็มะม่วงก็จะ ไม่ค่อยมีนะคะก็จะแบบว่าแซมไปด้วย มะขามส้มโอ กล้วยนะคะนี่ลูกส้มโอ นี่ เลยนะคะตัวลูกเบลออันนี้ก็ยังยังไม่สามารถเก็บได้นะคะ
ยังยังอ่อนๆอยู่ ยังเก็บไม่ได้
ยังอ่อนอยู่นะคะ อ่าในในบ้านของเรานะคะบ้านสวนของเราก็จะมีสระอยู่นะคะ
กิน
แล้วก็คือเป็นเป็นนโยบายของตานะคะตาจะบอกว่า อ่าให้สร้างบ้านกลางสระ เราก็ได้ดำเนินการสร้างบ้านกลางสระจริงๆค่ะตอนนี้
มันโล่งซะหนิ เนี่ยโล่งซะหนิ
น้ำก็จะปิ่มแล้วค่ะ ปิ่มที่
เครื่องอัน
บ้านแล้วนะคะก็จะเป็น
นี้ของมัน ติดดีว่ะ ต้นไม้ต้นอะไรไม่ยัง
เป็นบ้านกลางสระจริงๆ เวลาเรามีกิจกรรมครอบครัวนะคะ เราก็จะมา ตรงนี้นะคะ ค่ะ
ท่วมเลยตัวนี้แม่
นี้นะคะ เราจะมาชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ
โอ้โอ้โอ้
บ้านกลางสระ นะคะ
ว่ามันท่วมแท้มันจริงเลย
ใช่
น้ำ
เราจะพาชมนะคะ บ้านกลางสระ เราจะต้องเปิดก่อน นี่นะคะ ก็จะมีบรรยากาศนั่งข้างนอกนะคะ อ่า ก็จะมี อันนี้จะเป็นห้อง ห้องข้างในนะคะ ถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนก็มานอนนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านกลางสระเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ จะเป็นริมน้ำเลยนะคะ กลางสระรอบล้อมไปด้วยสวนเลยนะคะ บรรยากาศ ดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะคะ ค่ะ ให้ชมนะคะ นี่ด้านนอกมีรับปาร์ตี้นะคะ ปาร์ตี้ ค่ะ อ่า ล็อกก่อน ล็อกก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า พื้นที่ของสวนนะคะ สวน อ่า นี่พื้น พื้นที่นา อันนี้จะเป็นพื้นที่ของบ้านแล้วนะคะ พื้นที่บ้าน อ่า อันนี้ก็จะเป็นระบบ ระบบประปาของตาที่ได้ทำไว้นะคะ ก็จะไปเก็บ เก็บน้ำนะคะ นี่จะเป็นศาลาเล็กที่แบบว่าตาจะเอาไว้พักผ่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่นอนของตานะคะ เวลาตา อ่า พักผ่อนหย่อนใจตอนกลางวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เกษตรกรรมนะคะ ของตายุ้งข้าวนะคะ ยุ้งข้าว ค่ะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ ก็จะมีอันนี้แขวนไป แขวนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า หน่อไม้นะคะ หน่อไม้เหียดเขียนนะคะ หน่อไม้เขียน นี่ก็จะเป็นคือแบบเป็นโรงเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ การเกษตรนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ให้ชม ก็จะเป็น อ่า ทางบ้านเรานะคะ ได้เปิดร้านขายต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นเรือนเพาะชำนะคะ เรือนเพาะชำ นี่เรือนเพาะชำต้นไม้นะคะ คือสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทางบ้านเราก็ ก็ อ่า ขายต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ นี้เพาะชำ พอที่ร้านหมดก็จะมาเอาที่นี่นะคะ เพราะว่าตาได้ดำเนินการเพาะชำไว้นะคะ อ่า ในส่วนนี้นะคะ อ่า แล้วพอเสร็จปุ๊บทางหน้าบ้าน นี่นะคะ ก็จะเป็นโรงจอดรถของตา นะคะ เป็นโรงจอดรถเลยนะคะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ แต่มันจะเป็นพื้นที่ของการพักผ่อนหย่อนใจอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณบ้านเรานะคะ บริเวณบริเวณบ้านเลยนะคะ อันนี้ประตูด้านข้างบ้านเลยนะคะ ประตูด้านข้างบ้านเราก็จะมีหลากหลายประตูนะคะ ในการที่ ตาได้ออกแบบไว้นะคะว่าการสร้างบ้านจะต้องมีประตูหน้าประตูข้างประตูหลังจะออกไปตรงไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้เราก็จะมีสองหนุ่ม สองหนุ่ม แอบดูอยู่อันนี้บริเวณบ้านเรานะคะ นี่บ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยพื้นที่จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นถนน